หนึ่งนานมาแล้วมีลูกหมู 3 คน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จบ เอ้ย ยังไม่จบสิ เขานั้นได้สร้างบ้าน โอเค มีพี่น้องหมู 3 ตัว เอ้ย ไม่ใช่ 3 คนสิ มีน้องชายเนี่ย น้องชายเนี่ย น้องชาย มีพี่ชาย เอ้ย ไม่ใช่ นี่คือน้องชาย นี่คือพี่ชาย ไม่แปลกที่น้องชายกับพี่ชายตัวเล็กกว่า เพราะว่ามันไม่มีไซส์อื่นแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือพี่คนโตนั่นเอง เอ้ย ช้าจังวะ ทำไมเอ็งเบาจัง ไอ้กระจก พี่คนกลางได้สร้างกระจก ซึ่งมันอ่อนแอมากที่สุดแล้ว เอาเข้าไป เอาพี่คนกลางไป วิ่งนอน เย้ ต่อไปก็จะเป็นพี่คนใหญ่นะครับ และพี่คนใหญ่ได้เรียกสร้างบ้านไม้นั่นเอง เพื่อแข็งแกร่งกว่ากระจก ไอคนกลางที่มันทำกระจกแล้ว เอื้อ เรียบร้อยครับ พี่คนกลางตายเลย เอ๊ะ ไม่ใช่ พี่คนใหญ่ตายแล้วนะครับ ส่วนน้องคนเล็กนั้นหรือ <laughs> และน้องคนเล็กนั้นได้สร้างบ้านเหล็กนั่นเอง ซึ่งไม่แปลกว่าทำไมน้องเปลี่ยนเสื้อ เพราะน้องตายแล้ว โอ้ พี่คนชายก็ตายแล้วเหมือนกันนะครับ และจู่ๆนั้นก็มีหมาป่าบุก ซึ่งเกมนี้ไม่มีหมาป่า และทั้งสองคนก็อยู่แบบสงบสุข เฮ้ย ไม่ได้สิ ช่องนี้ไม่มีความสงบสุข ซึ่งเราก็จะเปลี่ยนจากหมาป่ากลายเป็นโจรแทน ซึ่งโจรบอกว่า เฮ้อ เจ้าลูกหมู สาม สอง สามตัวดิ ฉันยังไม่ได้ไอ้นี่เลย ฉันยังไม่ได้เป่าลมเลย แกก็ แก บ้านแกนี่มันกระจอกจริงๆ แล้วพี่ชายคนโตแกหายไปไหนอะ ก็นี่ไงเนี่ย พี่ชายคนโตของฉันเขาตายแล้ว ทำไมเกมนี่มันแหลกจังวะ ไม่รู้ แต่ไม่รู้แหละ ฉันจะเป่าลม แค่นี้บ้านฉันก็ตายไปแล้ว บ้านตายคืออะไรวะ ไม่เข้าใจ แต่ที่รู้ๆ ฉันเป่าลม เกมนี้ไม่มีเป่าลม ฉะนั้นฉันจะใช้การเป่าลมที่ได้แน่นอน ทำอย่างนี้นิดหน่อยปุ๊บ เป็นไงบ้าง ฉันโดนเหรอเนี่ย อือเฮือ โอ้โห นี่แหละข้อเสียของบ้านแก้วครับ คุณสามารถโดนบาดได้ โอ้โห เองก็ยึดทุนเดินเหรอ ฮ่าฮ่า ข้าคือซอมบี้เอะ เกะการ์ตูนนี้ไม่มีซอมบี้เว้ย เออ ตายสักที ฮ่าฮ่า ฉันนี่แหละ การเป่าลมของข้า และต่อมาครับ เจ้าโจรจะไปปล้นลูกหมูตัวสุดท้าย ลูกหมูตัวน้องนั่นเอง นี่ฉันแข็งแกร่งพอแล้วนะ ดูห้องฉันสิ เออ จะแข็งแกร่งยังไง เจ้าลูกหมูออกมาซะ เพื่อนแกทั้งสามคนตายแล้ว คนแรกโดนฉันยิงตาย คนที่สองโดนบ้านทับตายอนาถ ส่วนแกก็ต้องตายโดยฝีมือฉันเหมือนคนที่หนึ่ง เหมือนพี่คนกลางนั่นแหละ หรือว่าพี่คนโตวะ จำไม่ได้ มันดูนานแล้ว พี่คนโตมั้ง แต่ที่รู้ๆ ฉันไม่รู้อะไรหรอกนะ ฉันรู้แค่ว่าฉันจะยิงแกนี่แหละ ไม่รู้ทำไม เพราะว่าไอ้เจ้าของช่องมันให้ฉันยิง ไม่นั้นคลิปนี้ก็จะไม่จบ เฮ้อ ทำไมไม่ได้ ฉันใช้ปืนยิงแล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่ ฉันเป่าลมแล้วนะ นี่เป่าลมบ้านแกแล้วเหรอ ฮึ เขานั้นได้ออกมาจากบ้านของเขา เอ้ย อ้า มือหนีบ เอ้ย อ้า ฉันไม่ตายเว้ย เอื้อ เอื้อ ไม่ตายสภาพอย่างนี้นะ จะยิงซ้ำ เดี๋ยวก่อน ยิงซ้ำ ข้าจะยิงซ้ำ ข้าคือหมาป่าที่เล่า ไม่นะปืน เจ้าทำอะไรข้า เอื้อ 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 และจากนั้นก็ตายกันหมดเลย จบ